สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ เชียงรายนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่บูธนะคะ เรามีโชว์รถกันถึง วันที่ 25 นะคะ เข้าตั้งแต่เมื่อวานนะคือ 19 กรกฎาคม 2567 จนถึงวันที่ 25 นะคะ ซึ่งทางทีมงานปีใหม่นะคะ ก็คือจะเข้าวันนี้ก็คือวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ค่ะ แล้วก็จะอยู่อีกทีก็คือวันที่ 25 กรกฎาคมเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถใหม่นะคะจับจองช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะคะ ก็ถ้าจองในงานนะคะ วันนี้จะรับนะคะ ในส่วนของกระเป๋าเดินทางไปเลยนะคะ แล้วก็หรือเลือกรับเป็น power bank นะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับรถรุ่นที่เอามาโชว์ในวันนี้ที่บูธเซ็นทรัลนะคะ ของเราเอามาโชว์จะเป็นในส่วนของคันด้านหลังตอนนี้นะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นนะคะ Isuzu Mu X 1.9 Ultimate 2025 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ พบกับโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษสุดที่ 1.39%นะคะ เงื่อนไขในการจะรับแคมเปญโปรโมชั่นนี้นะคะ คือต้องดาวน์ที่ 25%ขึ้นไปค่ะ ส่งที่ 4 ปี 48 งวดนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานประจำ salary นะคะ ถึงจะได้รับ rate นี้นะ สนใจโปรโมชั่นเพิ่มเติมสอบถามเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์เหนือล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมรถแบบรอบๆกันนิดหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธเซ็นทรัลนะคะ สำหรับรถรุ่นที่เอามาโชว์ค่ะ เป็นคันนี้เลยกับ Mu X 1.9 Ultimate นะคะบอดี้ใหม่ล่าสุด 2025 นะคะสำหรับคันนี้เป็นเทาใหม่ด้วยเทา Eiger Opaque ค่ะสำหรับรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 6 สี จะมีสีเทา Eiger Opaque นะคะ หรือบ้านเราหรือบางท่านที่เรียกว่าเป็นสีเทานมนั่นเองค่ะ รุ่นนี้จะมีสีเทา Eiger Opaque สีดำสีบรอนซ์เงินนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็ สีเทาสีเงิน iceberg นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวมุก แต่ถ้าสีขาวมุกราคาจะเพิ่มกว่านี้ไปอีก 12,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธเซ็นทรัลเราจะมีโชว์รถที่นี่จนถึงวันที่ 25 นะคะ แต่ปีใหม่เข้าแค่ 2 วันก็คือวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมและวันที่ 25 พบกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โปรโมชั่น m ิ X ในวันนี้พิเศษแน่นอนค่ะ ตัวนี้ในส่วนของโฉมหน้าด้านหน้าคันนี้นะคะ 2025 ดีไซน์มาใหม่เลย ดีไซน์มาใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ super daylight ที่อยู่ภายในโครมเดียวกันดีไซน์มาใหม่นะคะ ซึ่ง super daylight ตรงนี้ค่ะทำหน้าที่ได้เป็นไฟ super daylight ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกัน แล้วก็โปรเจคเตอร์อยู่ภายในโครมเดียวกันดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ดีไซน์กันชนหน้านะคะ ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่หมดเลยนะคะ air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED มาแล้วเรียบร้อย ด้านหน้ากันชนหน้าดีไซน์มาใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็อีซูขนาดเล็กลงนะคะ หล่อไหม ในส่วนของบูธนะคะ ตรงนี้ก็เอ่ยถึงนิดนึงนะคะ เราอยู่ด้านข้างบูธ BYD นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Honda นะคะ ตัวนี้ Ultimate ค่ะ มองดูตรอบๆนะคะ ก็ขอไม่ลง detail รายละเอียดมากแล้วกัน ขอแบบ คร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ตัวนี้นะคะในส่วนของล้อแม็กนะเป็นขอบ 20 นะคะ ดีไซน์ใหม่อลูมิเนียมอลลอยสี two-tone นะคะ ตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ช่วงล่าง Isuzu Mu X ตัวนี้นะคะ Five Link Suspension ช่วงล่างเดิมนะคะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้แตกต่างจาก RS ก็จะมีในเรื่องของ กล้อง 360 องศาเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นเหมือนเดิมหมดนะ มามองมุมหลังนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวนี้ ไฟท้ายดีไซน์มาใหม่นะคะ มาพร้อมกับคาดเอวนะ ตัวนี้เป็น LED ดีไซน์ใหม่ถือว่าสวยงามและหรูหราลงตัวมาก ๆ เลยนะคะโลโก้ MU-X โครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดหน้า 4 หลัง 4 มา แล้วก็จะมีในส่วนของ step sensor อยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ Isuzu มีขนาดเล็กลงนะคะสำหรับรุ่นนี้ ระบบความปลอดภัยมาครบครันค่ะในเรื่องของระบบความปลอดภัย ADAS นะคะ ก็มีแล้วนะสำหรับรุ่นนี้ไม่ต่างจาก RS นะคะ ไปดูดีไซน์ภายในนิดนึงค่ะ ตัวนี้ภายในนะคะเขาจะมีดีไซน์เป็นแบบเบาะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับความหรูหราในส่วนของคอนโซลนะคะหุ้มหนังว้าวเดินได้ด้วยได้สีเทามาด้วยนะคะทุกคนตัวนี้พวงมาลัยก็ หุ้มหนังมาแล้ว push start นะคะ หน้าจอสกรีนขนาด 9 นิ้วนะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์เป็น Air Auto นะคะ แยกอิสระซ้ายขวา ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งนะคะ เกียร์ตรงนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์การตกแต่งรอบๆก็จะเป็นแบบดำเงาดำ piano black แบบนี้ หล่อๆเบรกมือไฟฟ้านะคะ ทุกคน กุญแจอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นกุญแจนะคะ Isuzu Genius Entry นะคะ หรือเป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ก็พกติดตัวเอามือสัมผัสที่ด้านข้างก็สามารถเปิดปิดประตูได้เลยนะถุงลมนิรภัย 6 จุดนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ จะมีนะคะ ด้านหน้าซ้ายขวา ม่านซ้ายม่านขวาอยู่ด้านข้างเบาะซ้ายขวานะคะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ แผงประตูตกแต่งด้วย หนังที่เป็นสีเทาครีมนะคะ เดินด้ายด้วยสีครีมด้วย ตกแต่งด้วยดำเงา piano black ให้อารมณ์ของความหรูหรามากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราจัดวางให้เป็นแบบปูแบบพื้นเรียบความจริงมันสามารถ พับ เก็บได้หลายรูปแบบสำหรับโปรโมชั่นไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ ก็ยังคงเป็นโปรโมชั่นที่จัดให้สำหรับ m ิ X ทุกรุ่นค่ะก็สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 กรกฎาคม 2567 นี้ โปรโมชั่นพิเศษแน่นอนค่ะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ได้เลยนะคะ ปีใหม่อยู่ที่บูธวันที่ 19วันที่ 21 นี้และวันที่ 25 นะคะ สนใจก็รีบเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า